สวัสดีกันด้วยนะฮะ กลับมาอยู่กันกับ Akira Yamato เช่นเคย และวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Modern Warship ซึ่ง เอาตรงๆเกมนี้เป็นเกมโทรศัพท์ ซึ่งทางนี้ก็ต้องอัดทางโทรศัพท์ ถ้า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ เพราะทางนี้ก็เพิ่งอัดเกมโทรศัพท์ครั้งแรก แต่ที่อัดก็เพราะว่า ไม่รู้จะอัดอะไรนั่นแหละนะ ก็เลยคิดว่า จะมาอัด สักตาสองตาแล้วมั้ง จะได้การไม่ให้ช่องมันเหงาอะนะ พูดตรงๆก็คือการช่องเหงาเนี่ยแหละ เพราะว่าช่วงนี้มันขี้เกียจมากเลย ไม่ต้องกังวลนะในส่วนของเกมอื่นอย่างเช่น ไอ้ Sprocket กับ อีกเกมหนึ่งมันอะไรวะ Ultimate Admiral Dreadnought เดี๋ยวทำลงให้แน่นอนSprocket นี่มันยากหน่อย แต่ทางนี้อ่านความเห็นของทุกคน บางคนอาจจะไม่รู้แต่ทางนี้เอาจริงอ่านความคิดเห็นทุกอย่างทุกคนเวลาขออะแค่ทางนี้ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีก็เลยปล่อยว่างไปก่อน เดี๋ยวเอาไว้เป็นว่าในอนาคตถ้ามีความสามารถในการตอบที่ดีกว่านี้ก็จะพยายามตอบละกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมนี้ก่อน Modern Warship เป็นหนึ่งในเกมโทรศัพท์ ที่ออกตัวมาได้เกือบเกือบปีแล้วมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เกือบจะปีหนึ่งแล้ว ซึ่งตัวเกมมันก็จะเป็นเกมแนว PVP วงเล็บ PVE ด้วยเกมนี้มันมี PVE ซึ่งสามารถเล่นกับเพื่อนได้ โดยเกมนี้จะเน้นไปที่ เรือรบสมัยใหม่ พวกฟริเกตกับ Destroyer ซะมากกว่า แล้วก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินกับ เรือดำน้ำด้วย ซึ่งทางนี้ก็เอาตรงๆเล่นมานานแล้วแหละ ดูจากเงินและก็ทองที่มีอ่ะนะทางนี้ก็เล่นมานาน ในระดับหนึ่งแล้ว ทางนี้ก็มีเรือค่อนข้างเยอะอยู่ อันนี้เรือลำแรกจำได้เลย CN ไทย56 ทางนี้ไม่รู้จักเรือสักลำอ่ะ เรือสมัยใหม่อ่ะ ที่รู้จักดีสุดเรือสมัยใหม่ก็นิมิตอ่ะ นิมิตลำเนี้ยรู้จักลำเดียวด้วยมั้งที่รู้จัก CN ไทย636 อันนี้เรือดำน้ำที่ไทยเราจะซื้อ อันนี้พูดจริง อันนี้คือเรือดำน้ำที่ไทยเราจะซื้อ CNC ไทย636 แล้วก็มีลำไหนอีกนะที่เรารู้จักเนี่ย ที่เหลือก็ไม่รู้จักแล้ว ไม่นับยามาโตะกับมูซาชิอ่ะ อันนี้ซื้อมาเอง อุตส่าห์หาทองมา จริงๆต้องจ่ายทองทั้งหมด 16,000 ครั้งนี้ก็ซื้อมาแพงพอสมควรเลย จริงๆมันมีถูกกว่านี้คือมิซิซูรี่ เอ้ย ไม่ใช่ 16,000 สิ ยามาโตะจ่าย 18,000 จ่ายทอง 18,000 มิซิซูรี่จ่ายทอง 16,000 เพราะมิซิซูรี่มัน ปืนใหญ่มันสู้ยามาโตะไม่ได้ ทองมันก็เลยอันนี้กว่า แต่เล่นยามาโตะแล้วมันได้เงินกับทองเยอะไง ก็เลยซื้อมา แล้วก็ เจอราร์ดอาร์ฟอร์ด กับโอไฮโอ พวกเนี้ยคือที่รู้จักอะ แต่เลเวลทางนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะซื้อแบบพวกเวล25อะไรอย่างนี้ได้ก็เลย ไว้ไปก่อน ก็นึกอะไรไม่ออกก็ยามาโตะเนี่ยแหละ <laughs> ครั้งนี้ก็ เอาตรงๆนะอัปเกรดเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็อัปเกรดเน้นปตอซะส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรื่องก็เหอะ แล้วก็อัปเกรดปืนนิดๆหน่อยๆก็มาเล่น คิดว่าก็จะมาเล่นหลายๆลำอยู่แต่ สำหรับวิดีโอนี้คงเล่นสัก2ลำก็พอแล้วแหละ มันก็จะมีโหมด quick game อันนี้คือออนไลน์ ออฟไลน์ อันนี้จะเจอกับบอท แล้วก็ custom game ก็คือเล่นกับเพื่อน เอาตรงๆนะ บางครั้งรู้สึกนะว่าเล่นออฟไลน์เนี่ยยังรู้สึกว่าเล่นยากกว่าคนเลยอะเพราะบอทมันใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่มันมีในเรือ มันไม่หวงของไง แต่บอทมัน <laughs> คนมันหวงของไง แต่บอทมันไม่หวงของ บอทมันชอบลุมด้วยแหละ ก็เลยรู้สึกว่าเล่นยากกว่า แล้วก็ตัวยามาโตะนี้ สำหรับเกมเนี้ยมันค่อนข้างไร้ประโยชน์ใน PVP ก็เลยซื้อมาเพื่อเล่น PVE โดยเฉพาะเลยละกัน ก็ มันก็มี map ให้เลือกแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็ชอบ map ที่แบบมันมีสิ่งกีดขวางอะเวลายามาโตะเดินเจอมันจะได้ไม่โดนยิง ลุมถล่มอะนะ ตรงนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่มาอัดเกมโทรศัพท์เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าโทรศัพท์มันจะรับได้หรือเปล่า เพราะว่า ทางนี้ก็ใช้แค่ Oppo รุ่นธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ที่ประหลาดใจก็คือไอ hydroplane ของยามาโตะจริงๆมันเป็นพวกแบบ ใน War Thunder มีอ่ะนึกชื่อไม่ออกอ่ะแต่มันติด 7.62 ไงแต่เกมนี้มันใช้ ARC อ่ะใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ ARC GAU ไม่ใช่ GAU 25 มม คือ ขนาดมันรับไม่ใช่ได้อ่ะ อันนี้คือยิงทดระยะไว้ก่อนก่อนที่จะยิงปืนใหญ่จริงๆ ถ้าไม่ติดว่ามันมีเลือดนะเกมเนี้ย เขาหยุดอะ ที่จริงทางนี้ก็อัปเกรดยามาโตะมาเยอะพอสมควรนะเนี่ยเลือดครึ่งล้านอะ เยอะกว่าใน World Warship อีกไอ้ World Warship ที่จริงก็อยากเล่นเหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยรู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ก็เดี๋ยวไว้ทีหลังละกันนะ ตายยอดเยี่ยม โดนเรือชนไล่ถอยก่อนก็ได้ เอาแม่นๆหน่อยสิ ยังยิงติดหินอยู่ถ้ายิงติดหินก็จะไม่ยิงปืนใหญ่ ที่จริงไม่ต้องก็ได้มั้ง บางครั้งก็แหลกนิดหน่อยเพราะว่ากระสุนมันเยอะอะโทรศัพท์มันก็ประมวลผลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็จะมีแหลกเป็นบางช่วงทางนี้ก็แก้ให้ไม่ได้แก้ให้ดีที่สุดก็ได้แค่นี้เนี่ยแหละนะ โอ้แม่งรอดได้ไงวะชีวิตจริงเรือดำน้ำโดนยามาโตะยิงอย่างนี้นี่ไม่น่าจะรอดได้แล้วแหละ ถึงจะเป็นเรือสมัยใหม่ขนาดไหนก็ตามก็เถอะนะแต่ยามาโตะอัดข้างขนาดนี้ไม่น่ารอดได้อะ แต่ปตอเรานี่ไร้ประโยชน์ชิบเป๋งเลยเป็นเรือที่มีปตอเยอะนะยามาโตะเกมเนี้ยแต่แม่งไร้ประโยชน์จัดๆเลย เพราะว่า damage มันต่ำสุดๆเลยอะ ครั้งละ50-60เงี้ย แต่เครื่องบินลำหนึ่งเลือดมัน 2,000 3,000 งี้ไง บางแผนที่มันก็จะเกมไวนิดหน่อยแผนที่เนี้ยจะเกมไวหน่อย เพราะมันค่อนข้างเล็ก นี่แหละที่สาเหตุที่เขาชอบบอกกันว่าใช้ยามาโตะในการฟาร์มเกมเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนในช่องเนี้ย ดู Modern Warship จากช่องอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากแนวอื่นๆนะเขาก็จะบอกเหมือนกันว่ายามาโตะเนี่ยเป็นเรือสำหรับการฟาร์มที่แท้จริงเพราะมันทำ damage สูงเลือดเยอะด้วยแต่ไม่เหมาะกับเล่น PVP เพราะมันไร้ประโยชน์ <laughs> มันไร้ประโยชน์จริงๆ ฉะนั้นยามาโตะนี่เอาไว้ฟาร์มของอย่างเดียวอะฟาร์มทองฟาร์มเงินอะ ขออีกสักตาหนึ่งละกันอีกตาหนึ่งขอ อันนี้ก็ได้มั้งเจอรัลอาร์ฟอร์ดที่จริงทางนี้ ลืมบอกเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเนาะ เกมนี้มันไม่จำเป็นต้องแบบ ชาติอเมริกันใช้แต่อเมริกันไม่จำเป็นเกมนี้มันชาติไหนใช้อะไรก็ได้อย่าง เนี่ยแหละF22 Raptor แล้วก็เปลี่ยนเป็น J20 ได้J20 เป็น รู้สึกจะเป็นเครื่องบิน Gen 5 ของจีนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ F22 Raptor นี่อยู่มานานละ อันนี้ก็มี F35 Lightning F35 เครื่องบิน Gen 5 ที่เขาบอกกันว่าดีที่สุด จริงๆมีอีกเยอะอะ ถ้าอยากให้เห็นเยอะกว่านี้ก็ต้องทำวิดีโอแยกอะอันนี้ก็แค่มาเล่นเล่นเปื่อยเฉยๆเพราะขี้เกียจทำคอนเทนต์ บนคอมอะเนาะก็เลยมาเล่นเล่นเปื่อยอันนี้ก็ อัดนี้หน่อยเล่นให้ดูกัน ที่จริงเนี่ยมีริมเยอะมากเลยเพราะว่าทำภารกิจประจำวันค่อนข้างเยอะก็เลยมีริมเซเว่นเยอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ ส่วนตัวเรียกว่าไงดีอะริมมันก็ดีนะแต่ มัน high damage นะ แต่มันโหลดนานพอสมควรอะ เลยค่อนข้างสนใจตัวนี้มากกว่าประเสริฐ จริงๆไม่ได้อ่านว่าประเสริฐหรอกแต่ทางนี้ติดปากเรียกว่าประเสริฐ ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆอ่านว่าไง แต่มันเป็นของรัสเซีย รู้สึกว่าใช้ง่ายกว่าเยอะ อ่ะเลิกบทได้ละ ขออีกสักตาหนึ่งละกัน แบบนี้ก็ได้ Unexpert Lock แผนที่นี้ชอบเล่นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน มันค่อนข้างเปิดโล่งดี เพราะว่า เรือบรรทุกเครื่องบินลำเนี้ย ทางนี้ดัดแปลงอาวุธ รองเรือ มันเป็น anti-tank gun อะ ดัดแปลงให้เป็น anti-tank gun ยิงระยะ 8 กิโลอะ ไม่รู้เหมือนกันว่า anti-tank gun หาอะไรยิงได้ตั้ง 8 กิโล แล้วก็โดรนที่ใช้เป็นโดรนจีนด้วยนะ ที่ใช้เพราะว่ามันมีหัวรบนิวเคลียร์ อันนี้นั่นแหละ ส่งไฟ 10 มันเป็น nuclear warhead หัวรบนิวเคลียร์ มันทำ damage สูง และปืนมันเป็น railgun ด้วย ทางนี้ก็เลยใช้ จริงๆมันเป็นโดรนที่เลือดเยอะสุดได้แหละ ทางนี้ก็เลยใช้ด้วย โอ้ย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  ถ้าคนที่เคยเล่นเวอร์ชันเก่าจะรู้ว่าเมื่อก่อนเครื่องบินมันบินขึ้นบินลงไม่ได้ อันนี้เป็นอัปเดต เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วละมั้ง ที่เครื่องบินมันเป็นแบบบินแบบโมเดล 3 มิติอย่างเงี้ย มีแนวขึ้นแนวนอนอย่างนี้ได้ เมื่อก่อนทำไม่ได้ ที่จริงไอ้หัวรบนิวเคลียร์มันดีตรงที่ damage มันหนักเนี่ยแหละ แต่ข้อเสียของมันคือมันโดน intercept ง่ายไง แต่มันก็คุ้มค่า โอ้ยเฮีย <laughs> เกือบซวยละกู เกือบซวยละ โดน ไม่มากพอที่จะสังหาร เดี๋ยว เอานิวเคลียร์อีกลูกนึงก็น่าจะพอละ ไม่ใช่นิวเคลียร์เลื่อยเปื่อยสุดๆเลยเหี้ยแม่งอันตรายสัสๆ เออ โหลดได้สักทีสัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งจรวดเยอะชิบเป๋งสัตว์ ไม่โดน รู้สึกเหมือนนิวเคลียร์จะโดน intercept ซะก่อน โคตรแรงเลยสัตว์สัตว์ คือเป็นศัตรูนี่ไกลซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวนี้จะเสพอีกละ ขอเรียก F35 มาหน่อยสิ บางครั้งก็จำเป็นต้องเรียกอะนะ ถอยก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเรียกโดรนมาเอา เดี๋ยวเครื่องบินเราแม่งแล่นไปไหนแล้วนี่ โถ่เอ้ย ก็ยังดี damage มันก็ยังสูงสุดอะนะ ดีหน่อยที่เดี๋ยวนี้มันมีระบบ assist อะ มันก็เลยแสดงให้เห็นได้ง่ายหน่อยว่าแบบทางนี้ assist เยอะขนาดไหนเชียร์แม่ง assist 5โคตรโหดเลย <laughs> ที่จริงเลเวลก็ใกล้25แล้วแหละ ถ้าเมื่อไหร่เวล25แล้วปลดล็อกเรือเครื่องบินได้เดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ดูได้เลยละกัน เล่น tier 3เยอะละ เดี๋ยวเล่น tier 2บ้างดีกว่า ไว้ครั้งหน้าจะเล่นเรือดำน้ำให้ดูด้วยละกัน tier 2ชอบลำนี้สุดละ คารามะ เอยคุรามะเนี่ย เพราะว่า อันหนึ่งเลยมันซื้อได้แล้วก็ มันติดป้อมได้2ป้อม ทางนี้ก็เลยใช้รุ่นคอโคสนี่เอา เพราะมันยิงเป้าหมายอากาศยานได้ด้วย ที่จริงมันจะมีเรือทองอีกลำหนึ่งอยู่ไหนกันนะ ดูว่าเป็นชื่ออิตาลีลำนี้นั่นแหละ ลำเนี้ยติดปืน3กระบอก ก็คือ damage มาสูงนั่นแหละ high damage แต่ทางนี้ใช้อันนี้มากกว่า เพราะมันติดตอร์ปิโดได้ ขออีกสักตาหนึ่งละกันนะ ไหนๆก็ไหนๆละ แต่คิดว่าคงจัดมาแค่ คงไม่กี่ครั้งอะสำหรับเกมเนี้ยมันเป็นเกมโทรศัพท์อะเนาะ มันก็ ไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยแต่ คิดว่ามันไม่ใช่โปรเจกต์หลักอะทางนี้ก็จะไม่อัดบ่อยละกัน นานๆจัดให้สักรอบหนึ่งละกันนะ ไกลเกินระยะไปหน่อยแฮะ ปตอยิงไม่ถึง ขนาดว่าอัพเต็มแล้วนะ ปกติมันยิงแค่4กิโลนิดๆเอง มันทำแบบเมื่อกี้ได้เนี่ยแหละ มันยิงเป้าหมายทางอากาศยานได้เลยชอบใช้ อีกอย่างก็คือมันปืนกระบอกเนี้ยมัน auto lock ด้วย มันไม่ต้องเล็งนั่นแหละ ทำอะไรสะดวกดี โอ้ย โดนแย่งคิวอีกแล้วอะไรวะ มันเป็น Grenade Launcher สามารถทำลายตอร์ปิโดได้ ถ้าคนไม่เคยเล่น หรือบางคนที่เล่นเราไม่รู้ มันทำลายตอร์ปิโดได้ แต่ว่าระยะเวลาโหลดนี่นานซะเหลือเกินนะ ทำไมปตอละวันกา <laughs> ยิงตั้งนาน แล้วก็อย่าบอกนะว่าโดนลาดทุกนัดเลย <laughs> เพราะงี้แหละถึงไม่ค่อย บางครั้งก็ไม่ค่อยชอบบอทตรงนี้นั่นแหละ มันลาด <laughs> มันชอบลาดผู้เล่น โถ่เอ้ย อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็พอกันก่อนละกันนะฮะ จริงๆมันมีอีกเยอะเลยนะ เรือจริงมีอีกเยอะเลย แต่ ทางนี้ก็มันไม่ใช่โปรเจกต์หลักนั่นแหละ ก็เลยค่อนข้าง ไม่ค่อยลงบ่อยนักหรอก ทิ้งๆไว้งั้นแหละ ก็มาเล่นนี้นิดๆหน่อยๆก็หวังว่าจะชอบแล้วกันนะฮะ ที่จริงตอนแรกตั้งใจว่าจะลง Ultimate Admiral Dreadnought เนี่ยแหละ สร้างเรือไทยจากอิตาลีเนี่ยแหละ แต่ อยากเล่นเกมนี้ก่อนไง ก็เลยมาอัดเกมนี้ก่อน แต่ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวได้แน่นอน Ultimate Admiral Dreadnought แล้วก็ Spocket อะนะ อาจจะช้านิดหน่อย เพราะทางนี้ ไม่มั่นใจเรื่องข้อมูลกับ รูปร่างของมันสักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวลงให้แน่นอน จะเป็นรถถังอิรัก KV-1 KV-2 IS-7 อะไรนะ เดี๋ยวมีให้แน่นอน แต่เดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ